สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 2560 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามองมีความผันผวนนะคะ เมื่อวานนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้น ได้ค่อนข้างดีต่อเนื่องนะคะ คือในรอบช่วง 6 วันทำการที่ผ่านมาตลาดปิดบวกไป 5 วันนะคะ พาดัชนีหุ้นขึ้นมาจากแถวๆ 1,537 นะคะเมื่อ 6 วันที่แล้วนะคะ บวกขึ้นมา 27 จุดแล้วนะคะ ก็ถือว่าประมาณได้ครึ่งทางนะคะ ของการปรับฐานลงในรอบนี้นะคะ ก็แต่ว่าถ้าดูในเรื่องของปริมาณการซื้อขายหรือว่า volume เองในแต่ละวันเนี่ยไม่ได้ดูมากมายนักนะคะ แล้วก็ มาพิจารณาในตัวหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะของการเวียนกลุ่มสำหรับตัวที่ปรับลงไปเยอะมากนะคะ มีการซื้อกลับเข้ามานะคะ แต่ว่า Big Cap ใหญ่ๆที่เข้ามาไล่ซื้อกันเนี่ยยังมองไม่ได้เห็นมากขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรายังมอง upside จำกัด แล้วถ้ามองเหตุผลประกอบในเรื่องของปัจจัยนะคะ คือภายในของเราเองเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยไม่ได้อยู่ในภาวะที่ถูกมากนัก แต่ก็ไม่ได้แพงมากจนเกินไปนะคะ ตอนนี้เทรดบน forward PE ประมาณ 15.3 เท่านะคะ บนคาดการณ์กำไรตลาดประมาณ 102.5 จาก Bloomberg Consensus นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้แพง แต่ก็ไม่ได้ถูกมากนักจนน่าเข้าไล่ราคานะคะ ก็เลยยังไม่ได้เห็นภาพนั้น แล้วก็ยังไม่ได้มี แนวโน้มในเรื่องของการปรับเพิ่มประมาณการกำไรของตลาดนะคะ เพราะฉะนั้นตัว Catalyst ในระยะสั้นตรงนี้ยังมองไม่เห็นเท่าไหร่จากภายในนะคะ ส่วนภายนอกถือว่ายังคงเป็นปัจจัยที่อ่อนไหวอยู่พอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การดำเนินนโยบายทางด้านการเงินของสหรัฐอเมริกาเองนะคะ ตัวเฟดเองที่มีเป้าหมายเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ใน 3 ครั้งในรอบปีนี้นะคะ ขึ้นไปแล้ว 1 ครั้งนะคะ อีกครั้งหนึ่งที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นและตลาดมองกันนะคะ ก็คือในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ วันนี้จะมีการเปิดเผยตัวรายงานการประชุมของเฟดในรอบการประชุมครั้งที่แล้วนะคะ ทุกคนคงรอจับสัญญาณในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนนี้ในเดือนหน้านะคะ ก็คือเดือนมิถุนายนนะคะ คือการประชุมในครั้งถัดไป แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการแนวโน้มของการปรับลดขนาดงบดุลของเฟดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยตลาดก็จะยังคงให้ความสำคัญอยู่ ถ้ามีเริ่มมีสัญญาณเนี่ยก็อาจจะยังดูเป็น negative อยู่นะคะ ในส่วนของการประชุม OPEC ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ทุกคนค่อนข้างคาดการณ์กันอย่างแพร่หลายอยู่แล้วนะคะ ว่าจะมีการขยายตัวการลดกำลังการผลิตน้ำมันนะคะ ออกไปอีก 9 เดือนนะคะ สิ้นสุดเดือนมีนาคมในปีหน้านะคะ ตรงนั้นตลาดน่าจะ factor in ข่าวเข้าไปพอสมควรนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ ตัว ราคาน้ำมันเนี่ยค่อนข้างมีทิศทางในการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจในแง่ของ หลังการประชุมนะคะ เพราะทุกคนก็ค่อนข้างจะ price in ในเรื่องของการขยายกรอบระยะเวลาตรงนี้ออกไปมากพอสมควรแล้วในตลาดนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะคะ ก็คือในเรื่องของ การที่ Moody's ปรับลดอันดับเครดิตนะคะของจีนนะคะ สู่ระดับ A1 จาก AA3 นะคะมีให้มุมมองคงที่อยู่นะคะก็คิดว่าน่าจะเป็น factor ที่เข้ามามีส่วนจำกัดกรอบการปรับขึ้นของตลาดได้อีกทางนะคะเพราะว่าตัวจีนเองก็เป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะคะอันดับ2ของโลกนะคะแล้วก็ใหญ่สุดในภูมิภาคของเราในส่วนของเอเชียแปซิฟิกนะคะตรงนั้นก็ถือว่า ค่อนข้างมีความสำคัญนะคะก็คือถ้ามีผลกระทบต่อภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจของจีนเองเนี่ยก็น่าจะมี impact ต่อเราพอสมควรนะคะในความเห็นของ Moody's เองเนี่ยมองเรื่องของ long term growth นะคะสำหรับตัว GDP ของจีนเนี่ยมองว่าในภายในอีก5ปีข้างหน้าเนี่ยก็น่าจะมีการขยายตัวในระดับที่อยู่ใกล้ๆ 5% นะคะตรงนั้นก็ถือว่าอาจจะมีความกังวลใจเกิดขึ้นนะคะอย่างน้อยที่สุด ก็น่าจะทำให้กรอบการปรับขึ้นได้ค่อนข้างจำกัดนะคะวันนี้เรามองกรอบการเคลื่อนไหวของ SET Index บ้านเรา 1,560 ถึง 1,570 จุดนะคะก็คงต้อง trading ตาม sentiment ไปก่อนนะคะในระหว่างรอความชัดเจนวันนี้เรายังมีเรื่องของการประชุมกนง.นะคะแต่เราคิดว่ามีผลต่อตลาดค่อนข้างน้อยนะคะเพราะว่าทุกคนคาดการณ์กันว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะคะ ก็ให้จับกลับมาจับตาที่ 1,560 นะคะหลังจากเทรดขึ้นมาเหนือ 1,560 จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือถ้ามีความแข็งแกร่งในการปรับเพิ่มขึ้นตลาดอาจจะกลับขึ้นมาเป็นขาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้ายังมีความอ่อนไหวซึ่งเรามองว่ามีโอกาสมากกว่านะคะก็น่าจะยังคงทรงตัวอยู่ในระดับนี้หรือว่าอาจจะต่ำลงนะคะซึ่งก็น่าระวังสำหรับ 1,560 นะคะถ้ายืนไม่อยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเห็น sideway หรือว่า sideway down ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ SET Index บ้านเรานะคะตอนนี้ขึ้นขายลงซื้อไปก่อนนะคะยังคงสถานะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้นไว้ทุกตัวเหมือนเดิมนะคะก็คือ Major BCH JMart Demco แล้วก็ Wise นะคะส่วนหุ้นติดชาร์ตนะคะวันนี้เสนอหุ้นเพิ่ม2ตัวตัวแรกเลยก็คือตัว JMT นะคะให้เข้าซื้อที่ 22.5 นะคะเราทำกำไรที่ 25.5 แล้วก็ให้ตัดขาดทุนที่ 21.5 นะคะ มองว่าราคาเนี่ยได้ส่งสัญญาณการฟื้นตัวจากที่เคยปรับลงมานะคะทั้งที่ผลประกอบการดีนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะกลับเข้าสู่พื้นฐานนะคะมองว่าน่าเข้ามาซื้อเก็งกำไรสำหรับ JMT นะคะเราเข้าซื้อที่ 22.50 บาทนะคะส่วน COL เนี่ยให้น้ำหนักการลงทุน2ดาวเช่นเดียวกันนะคะให้เข้าซื้อที่ 51.5 นะคะ เราทำกำไรที่ 55 ตัดขาดทุนที่ 50.25 นะคะก็รอรุ้นในเรื่องของความคืบหน้าการขยายธุรกิจออนไลน์ให้กับ Central Group นะคะ ในส่วนอัปเดตตัวอื่นในหุ้นติดชาร์ตนะคะยังคงถือสถานะต่อสำหรับตัว Big Camera นะคะ SPA นะคะ CPF Short Sell BA นะคะ แล้วก็วันนี้ขอปรับจุดตัดขาดทุนนะคะสำหรับตัว Beauty นะคะปรับจุดตัดขาดทุนมาที่ 10.70 บาท นะคะแล้วก็ในส่วนของKTC นะคะ ปรับจุดตัดขาดทุนมาที่ 130.5 นะคะส่วนตัว TACC ได้ Take Profit ออกไปนะคะเมื่อวานนี้นะคะที่ 6.50 บาทค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ